ผมอาจไม่ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตอบสวนนักข่าวหลังถูกถามถึงความพร้อมที่จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร แต่จะว่าไปแล้วคำพูดนี้ก็มีนัยยะทางการเมืองแฝงอยู่นะคะระดับหัวหน้าพรรคพูดออกมาอาจจะอ่านเกมการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยแล้วก็ได้ว่าไม่สำเร็จนี่ก็เป็นไปได้ค่ะหรืออาจจะมีเจตนาเขย่าขวัญสร้างความไม่ไว้วางใจให้กับเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลก็เป็นไปได้ค่ะหรืออาจจะเล็งเห็นแล้วว่ามีปมข้อกฎหมายที่จะทำให้สถานการณ์นั้นพลิกเกมไปจากที่เป็นอยู่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ หายไปเกือบ2 สัปดาห์ปรากฏตัวครั้งแรกที่รัฐสภาเมื่อวานนี้ทำเอารัฐสภาแตกค่ะผู้คนตื่นตาตื่นใจไปกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์แต่ไม่ได้มาปฏิบัติหน้าที่สสนะคะมาให้กำลังใจสสเท่านั้นพร้อมให้สัมภาษณ์กรณีที่เพื่อไทยขอเสียงโหวตนายกว่าอยู่ในกระบวนการรับฟังกันเท่านั้นยังไม่ได้คืบหน้ายังไม่ได้ตัดสินใจใดๆต้องประเมินให้รอบคอบก่อนกำหนดท่าทีออกมาแต่ที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือคำตอบที่ถามถึงความพร้อมเป็นผู้นำฝ่ายค้านซึ่งนายพิธาบอกว่าผมอาจไม่ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้เพราะโหวตนายกชื่อพิธาอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ
ตามข้อบังคับข้อที่ 41 ถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป เช่น เสนอผมอีกทีหนึ่งแล้วมีอีกคนหนึ่งประกบคู่ก็ไม่ต้องรอคำสั่งศาลก็สู้ได้เลยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ ยังคิดว่าโอกาสก็ยัง ในการที่จะกลับมามันก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่าก็ต้องดูเวลาที่มันเหมาะสมคงไม่ได้เป็นเรื่องของข้อบังคับ หรือว่าเรื่องของกฎหมายที่จะต้องรอ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ การ bargaining power ในแต่ละสภาของพวกเราเอง
ถึงเวลานี้จะสรุปได้ไหมว่าก้าวไกลยังแบ่งรับแบ่งสู้ที่จะเป็นพรรคฝ่ายค้าน ส่วนอีกพรรคที่อยู่ในกระแสว่าจะเป็นฝ่ายค้านด้วยก็คือพรรคเป็นธรรม ล่าสุดเลขาธิการพรรคก็กล่าวย้ำในอุดมการณ์กฎกติกาและจารีตประชาธิปไตยซึ่งอยากให้การเมืองไทยนั้นตรงไปตรงมาไม่บิดเบี้ยวด้วยพรรคเสียงข้างน้อยกลับจัดตั้งรัฐบาลได้ดังนั้นพรรคก้าวไกลยังชอบธรรมที่จะจัดตั้งรัฐบาลอยู่ไหมจึงหวังจะมีรัฐบาลประชาชนผ่าน8พรรคร่วมรัฐบาลเดิมที่เคยมีมาก่อนหน้านี้นั่นแหละค่ะ
ว่าตอนนี้มันยังไม่เสร็จสิ้นนะครับมันยังไม่ตกผลึกสุดท้ายก็ยังมีเวลาอยู่เมื่อวานนี้ก็เห็นว่าทางเพื่อไทยเองผู้บริหารเพื่อไทยก็เข้าไปคุยก้าวไกลอันนั้นก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งเป็น indicator เป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งที่ยังอยากมองเห็นพี่ยังมองเห็นนะจะมีความหวังว่ารัฐบาลของที่จัดตั้งโดย8พรรคร่วมตอนแรกที่มี MOU ถึงแม้จะฉีกไปแล้วอาจจะปริ้นออกมาใหม่ก็ได้ในการพูดคุยกันจะเป็นรัฐบาลของประชาชนครับ
ทีนี้จากคำถามที่ว่าอะไรทำให้ก้าวไกลและเป็นธรรมยังหวังเป็นพรรครัฐบาลอยู่เป็นรัฐบาลของประชาชนเหตุผลหนึ่งค่ะอาจจะเกี่ยวข้องกับการประเมินและคาดการณ์ถึงความล้มเหลวของเพื่อไทยโดยเฉพาะเสียงโหวตนายกไม่ถึงเกณฑ์375เสียงส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็น่าจะเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายต่างๆที่ยังไม่ตัดสินพิพากษาวินิจฉัยหรือชี้ขาดออกมานั่นแหละค่ะโดยเฉพาะกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาคำร้องกรณีรัฐสภาปัดตกญัตติซ้ำในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ล่ะค่ะแม้มีรายงานว่าอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าศาลจะไม่รับคำร้องนี้แม้จะเรียกผู้ร้องผู้ถูกร้องและผู้ที่เกี่ยวข้องชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติมแต่ก็เกิดขึ้นเพื่อหาเหตุผลให้ชัดเจนกรณีไม่รับคำร้องนั่นแหละค่ะ เพราะว่าถ้าศาลจะรับคำร้องก็สามารถรับคำร้องไปได้แล้วตั้งแต่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการไต่สวนข้อเท็จจริงและเรียกข้อมูลตามกระบวนการพิจารณาได้แต่ณเวลานี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ และกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญถ้าไม่รับคำร้องขึ้นมาก็จะไปพ้องกับกรณีที่นายรังสิมันต์โรมเสนอญัตติให้ทบทวนมติปัดตกญัตติซ้ำในที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมค่ะซึ่งหมายถึงรัฐสภาจะต้องโหวตทบทวนหรือไม่ทบทวนถ้าผลสรุปออกมามีมติให้ทบทวนเท่ากับการเสนอชื่อนายพิธาเพื่อโหวตเป็นนายกครั้งที่ 2 จะเกิดขึ้นทันทีค่ะ และอีกข้อสังเกตหนึ่งค่ะกรณีที่ศาลคดีทุจริตนัดฟังคำสั่งฟ้องคดีกกต.ปฏิบัติหน้าที่มิชอบวันที่ 25 กันยายนนี้ค่ะถ้าศาลสั่งฟ้องขึ้นมานั่นอาจเป็นเหตุให้ต้องลุ้นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีรับคำร้องนายพิธาถือหุ้นสื่อลงรับสมัครเลือกตั้งและกรณีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่รับคำร้องพรรคก้าวไกลหาเสียงด้วยการเสนอแก้กฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งอาจจะไม่ผิดขึ้นมาก็ได้เพราะอาจอยู่ในข่ายย้ำนะคะว่าอาจอยู่ในข่ายกกต.ปฏิบัติหน้าที่มิชอบด้วยหรือไม่และตามคำฟ้องต่อศาลคดีทุจริตโจทก์ก็ใช้คำว่ากลั่นแกล้งนี่อาจหมายถึงการทบทวนท่าทีของกกต.ทั้งหมดรวมไปถึงเรื่องที่อยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงกรณีเตรียมส่งฟ้องอาจจะไม่ส่งฟ้องขึ้นมาก็ได้คดีอาญานายพิธาเหตุกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งมาตรา 151 กรณีรู้อยู่แล้วไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งแต่ยังฝืนนี่ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะในเชิงทฤษฎีและตามกระบวนการกฎหมายสำหรับก้าวไกลณเวลานี้เรียกว่า 50-50 ค่ะที่จะได้สิทธิ์กรณีการเป็นพรรคอันดับหนึ่งมาเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้งและเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกครั้งแต่ในทางการเมืองแทบไม่มีช่องทางให้เหลือเข้าไปแทรกได้สิทธินั้นกลับคืนมาแล้วล่ะค่ะเวลานี้เหลือแค่คำว่า3ปหรือหมายถึง2ปเท่านั้นค่ะพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะเจรจาทางการเมืองเข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยในรูปแบบไหนเท่านั้นเองค่ะแต่ในเวลานี้พรรคร่วมรัฐบาลของเพื่อไทย9พรรคแต่มีเสียงรวมๆแล้วนะคะ314 เสียงแล้วค่ะ